วัสดีครับ
Tomahawk ครับ
โอ้
ผมก็เมื่อกี้ถามแกว่าจะไปบอสตันไหมปรากฏว่าแกไปมาแล้ว
<laughs> ไตรกีฬา
ต้อง
มันคือโคนา
อ่า
marathon มันก็คือบอสตันผมบอกอ้าวถ้างั้นไป natural form นะ
คือความสบายส่วนตัวใช่ไหม
คือ คือ อย่าเกร็งแล้ววิ่งให้มันมันมันฟรี กล้ามเนื้อหลักที่เราเคยได้ยินคือมันต้องใช้ hamstring
อ่าฮะ
ใช้ glute
อ่าฮะใช้กลูต
อ่า
ซึ่งคนเอ่อนั่งทำงานเยอะๆจะจะมีปัญหากับตรงนี้มาก
ถามว่าเวลาเวลาเราบอกเหมือนเหมือนกับบอกว่าเหมือนว่ายน้ำใช่ไหมว่ายน้ำว่ายน้ำบอกว่าเอ้ยโหต้องลงปุ๊บต้องงอแขน
อือฮึ อือฮึอือฮึ
งอศอกตั้งเงี้ย
อือฮึ
คือพูดยังไงคือมัน คือเวลาโค้ชพูดมามันมันพูดง่ายไงแต่ว่านักกีฬาไปทำเองอ่ะ
อือฮึ
มันจะจับได้เหรอมันจับไม่เจอถ้าเกิดว่า
เออเออ
อย่างเงี้ยมันมันมันต้องลองหาด้วยตัวเอง
อืมอืมอืม
เราก็ปล่อยไปเลยเราก็วิ่งวิ่งวิ่งปกติ วิ่งเหมือนเด็กวิ่งอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
อย่างวิ่งเงี้ยใช้ก้นวิ่ง จับยังไงวะ
คือยังไงวะ
เออ
ใช้ก้นวิ่งยังไงวะ
ผมวิ่งมาผมไม่เคยรู้เลยนะจนอ๋อตอนหลังผมผมเริ่มจะรู้แล้วว่าเราจับความรู้สึกไปเรื่อยๆว่าเอ้ยพอเรา เราวิ่งปุ๊บเนี่ยเราเราเปิดเราเปิดไอ้ hip flexor ตรงเนี้ย
อ่าฮะ
เปิดปุ๊บจังหวะวิ่งเราไม่ได้เราไม่ได้เด้งขึ้นลงเด้งขึ้นลงอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
เราเราพุ่งไปข้างหน้า
อ๋อ
พอเราพุ่งไปข้างหน้าปุ๊บเนี่ยมันจะใช้กล้ามเนื้อก้นตรงเนี้ยเป็นตัวส่งไป
อ่าฮะอ่าฮะ
แต่ถ้าเราเด้งขึ้นลงเมื่อไหร่มันใช้หน้าขาละ
มี อ่าฮะ
เออ
หลายท่านบอกแนะนำว่ามันเหมือนกับ เราจะล้มไปข้างหน้าให้ขามันควงไป ปะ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 ข้างหน้า
ใช่ ใช่
อือฮึ
ถูก ผมชอบที่ที่ครูดินแกบอกครูดินแกจะบอกว่า
อ่าฮะ
วิ่งให้มันเหมือนใบไม้ที่มันปลิวไปเรื่อยๆเออ
อ๋อ
คือจังหวะตรงนี้เนี่ยแล้วเราไม่ต้องไปห่วง cadence ไม่ต้องไปห่วงอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวมันมาเอง
เดี๋ยวมาเอง
คือมันมันต้องลื่นไหลไปธรรมชาติไป
อือฮึ
ลื่นไหลไปแต่ต้องจำไว้ว่าไม่ไม่เด้งขึ้นข้างบนนะ
อ่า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 
คือบางคนเนี่ยบอกโหไปเห็นพวก elite แม่งวิ่งใช้ปลายเท้าลงกระโดดเยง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 
อ่าอ่าอ่า ไม่ใช่
เออ คือคือเราไปเสียแรงที่พุ่งขึ้นข้างบนเยอะไง
อืม
เวลาวิ่งจะจำไว้ว่าเราเราพยายามพุ่งไปข้างหน้า พุ่งไปข้างหน้า
แต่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 เหมือนใบไม้
อืม
ปลิวตามลม
ใช่
ซึ่ง คือฟอร์มของ คุณโทเนี่ยแบบเหมือนฟอร์มใน magazine อะ
โอ้
<laughs>
มันจะมี ข้อมูลของ Garmin ตัวหนึ่งนะฮะ ที่มันเรียกไอ้ vertical ratio
อือฮึ
ตัวนี้สำคัญ มันจะบอกว่า ไอ้การที่เราเด้งไปข้างหน้าเนี่ย เราเด้งไปข้างหน้าเราเราเด้งขึ้นบน
อ๋อ
คือถ้าเมื่อก่อนเนี่ยเราเราจะวิ่งแบบ
อ่า
จะเด้งขึ้นบนเยอะไง ถ้าเรา เปิดไอ้ hip flexor ไปปุ๊บเนี่ย แล้วเราคิดว่าเรา ไปข้างหน้ามันก็จะเป็น ถ้าไม่เด้งเลย
โอเค <laughs> ปอง
มันทำได้นะ เรา visualize
อือฮึ
จากการที่ดูสมมุติเราชอบใครอย่างเงี้ย
อืม
เราชอบโม เราก็ visualize ดูดูท่าเขาวิ่งไปเรื่อย
อ่า แล้วแล้วไอดอลของเราคือโม
ๆ ผมจริงๆผมชอบเบเคเล่
อ่าฮะ
ผมชอบเบเคเล่
แล้วเขาเด่นเด่นตรงไหน
ผมว่าเขาตัวเล็กนะ
อ่าฮะ
แล้วเขาตัวเล็กแล้วเขา โอ้โหเวลาเขาวิ่งนี่ จัดมาก
<laughs>
ห้าโลสิบโลตอนนี้
อ่าฮะ
สถิติโลกอยู่
อ่า
แล้วผมว่า ผมอยากเห็นเขาสู้กับ คิปโชเก้แบบ
อ่าคิปโชเก้
แบบ top form อ่ะ
เออ ในวันที่แบบฟิตในวันที่สมบูรณ์ทั้งคู่
วันที่ผมไปเบอร์ลินน่ะ เกือบแล้ว
อือฮึ
สองชั่วโมงสามนาทีกับอีกไม่กี่วิเองเกือบเกือบทำลายแล้ว
เออเออ เออเออเออ
นิดเดียว
เออฮะ
หกวิเองมั้งตอนนั้น
อ่าฮะ
อืม
เห็นคุยกันนอกรอบบอกว่า คุณโทจะไปโตเกียวอีกครั้งหนึ่งเพื่อจะไปยืนอยู่ตรงกับ elite
ครับ
มันคือยังไงอะผมฟังแล้วแบบ
คือ ถ้าเราต่ำกว่า สองห้าห้าสองชั่วโมงห้าสิบห้า
อือฮึ
เนี่ย เราไม่ต้องไปรอลอตโต้แล้วไง เพราะเดี๋ยวนี้ไอ้โตเกียวเนี่ยมันมันยากมาก
อือฮึ อือฮึอือฮึ
ถ้าเราต่ำกว่า สองชั่วโมงห้าห้า แล้วส่งเวลาไปเนี่ย คือเราจะได้สิทธิ์ที่ไปยืนอยู่แถวหน้า
เขาเรียกว่า
semi elite
semi elite
ครับ คือ
ยกตัวอย่างการซ้อมให้ฟังหน่อยดีว่าห้าวันเนี่ย คุณโทซ้อมกี่วัน
ผมถ้าถ้าผมสามารถบริหารเวลาได้
อืม
ผมซ้อมทุกวัน